เป็นวิธีการที่ผิดนะ อย่างเนี้ยที่พี่เห็นอย่างเงี้ย
นกเขาไม่ใช่นกเรา
ไม่ ไม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คืออ่านแค่พอเข้าใจครับผมผมไม่ได้อ่านบนซ้ำแล้วผมคือ
ดูดิครับเขาคุ้นเคยมากเลย
แล้วผมอ่านไปเมื่อกี้พี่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 
ก็ไม่ก็ไม่อยากเห็น
ทรมานหัวใจไหมที่อ่าน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
คือความจริงคือความจริงครับ
อ่าฮะ
อ่านอีกรอบไหมล่ะ อุ้ยพี่ก็ ผมหยอก อืม พี่และที่ตามไปเจออะไรยังไงเนี่ยพี่บอกดิ
เจอมันมีอยู่ในคลิปอยู่ครับ
ดูเขาร้องดูเขาร้องมานี่มามานี่มา
วันที่หนึ่งใช่ไหมวันที่หนึ่งวันเสาร์ที่หนึ่งกับวันเสาร์ที่แปดครับผมไปติดกันสองเสาร์
มาเข้ากล้องเลยเดี๋ยวแล้ว มานี่เลย ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วไปเจอยังไง ก็คือขับไปจอดที่หน้าบ้านเลยครับ
นั่นนะเห็นไหม
หน้าบ้านฝ่ายชาย
เดินเดินมา เดินมาแล้ว
ฝ่ายชายครับก็เห็นแฟน
เดินมาเดินมาเดินมา
พี่ไปแอบไปแอบดูไปแอบซุ่มๆมันหรือไม่เลย
คือก่อนหน้าที่ว่าผมไปดูที่ตลาดก็ไม่เจอที่ว่าตื่นตีสามตีสี่ไปดูไม่เจอ
เออ
เดินมาแล้วเดินมา
แต่มีคนที่เขาทำงานใกล้ๆไอ้ที่บ้านผู้ชายครับ
เออ
เขาก็เห็นใจเขาบอกเดี๋ยวเลิกงานไปดูให้
ปรากฏเข้าไปดูให้
ไปดูแล้วเห็นรถจอดอยู่ครับ
อ่าสวยไหม
พลเมืองดี
ครับ
สวยไหมนั่นนะเข้ากล้องได้เข้ากล้องด้วยนะฮะ
พลเมืองดี อ่าบอกเดี๋ยวไปดูให้ว่าเมียมอยู่ไอ้นี่หรือเปล่า
ไป
แล้วเขาสงสารเราเขาเลยมาบอก
เข้ากล้องด้วย
ใช่
บอกว่าเขาบอกว่าบอกว่าไง
นะ
บอกว่าเห็นรถจอดอยู่นั่นแหละครับ
รถเมียจอดอยู่นั่น
อืม
ใช่
มีหลัก
ใช่
พี่ไปเลย
นกเขาไม่ใช่
ก็วันที่